เดี๋ยววันนี้มาพูดคุยนะคะแล้วก็ฟังมุมมองและข้อมูลจากดรไพจิตรวิบูลย์ธนสารอดีตอัครราชทูตฝ่ายการพาณิชย์ณกรุงปักกิ่งรองประธานและเลขาธิการหอการค้าไทยในจีนนะคะกับวิกฤตในครั้งนี้นะคะสวัสดีค่ะดรไพจิตรค่ะ
สวัสดีค่ะ
สร้อยฟ้าสุดตาและเป็นแฟนรายการครับ
ค่ะ
เป็นยังไงผู้ประกอบการไทยนี่ก็หายใจกันไม่ทั่วท้องนะ เจอสินค้าราคาถูกจากจีนว่าหนักแล้ว แล้วเดี๋ยวต้องเจอของสหรัฐอีกไหม
ก็เป็นก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจคือคือหลักคิดเนี่ยหลักคิดเนี่ย มันคือเรื่องของการเอาเค้กนะก้อนเดิมก้อนเดียวกันที่เรามีอยู่ในมือก็คือตลาดภายในประเทศของเราเนี่ย
อืม ค่ะ
ไปแลกกับเค้กของต่างประเทศ
อืม
ที่คาดว่าจะเกิดขึ้นอันนี้มันก็เป็นหลักการตามแนวคิดของการเปิดเสรีด้านการค้า
การเจรจา
แต่ในครั้งนี้เนี่ยอาจจะแตกต่างนิดนึงตรงที่ว่าเราเนี่ยเหมือนกับถูกสหรัฐกดดัน
อืม
นะที่ให้เราเปิดประเทศ เปิดตลาดให้กว้างขึ้นลดอัตราอากร ลดเอ่อ จะเรียกว่าเงื่อนไขหรือมาตรการกีดกันด้านการค้าที่ไม่ใช่ภาษี
ค่ะ
นะลงเพื่อสินค้าและอาจจะรวมทั้งบริการและการลงทุนต่างๆของสหรัฐอเมริกา นะครับซึ่งตรงนี้ แน่นอนมันก็จะมีประเด็นอันแรกเลยถ้าพูดถึงคุณสร้อยฟ้าเกริ่นเกี่ยวกับตัวสินค้าเนี่ย คือถ้าถามว่าสินค้าเนี่ยมันอาจจะไม่ชนกันมากนัก
อืม
นะครับระหว่างสินค้าของจีนและสินค้าของสหรัฐเพราะสินค้าของจีนก็อาจจะจับตลาดกลางล่างเยอะสินค้าอุปโภคบริโภคนะรถ อี วี ในขณะที่สหรัฐก็อาจจะบอกว่าเป็น รถยนต์ระบบสันดาป นะเป็นสินค้าเกษตรพื้นฐานซึ่งบางทีเราต้องการนำเข้าอยู่แล้วจีนเขาก็นำเข้า
อืม
นะพวกถั่วเหลืองข้าวโพดอะไรต่างๆแต่นั่นหมายถึงว่า กรอบของขอบข่ายของสินค้าที่จะถาโถมเข้าบ้านเรา อาจจะเพิ่มมากขึ้น
อืม
นะมันกลายว่าเขา เขาอาจจะมาแข่งในบ้านเราในบางรายการแต่ก็อาจจะมีบางรายการที่มาแข่งกับ สินค้าของไทยและสินค้าของประเทศอื่นๆนะในตลาดบ้านเรา
อืม
อืม
นะครับตรงนี้ผมมีข้อสังเกตนิดหนึ่ง กรณีของของสหรัฐเนี่ยมันน่าสนใจตรงที่ว่าปกตินะ กรอบของการเปิดเสรีด้านการค้าก็ดีหรือการพัฒนาโลกของเราในช่วงที่ผ่านมาในมิติทางด้านเศรษฐกิจ เรามักจะเห็นประเทศพัฒนาแล้ว เปิดตลาด ที่กว้างที่มาก นะให้กับประเทศกำลังพัฒนา
อืม
ถือว่ายังไงประเทศรวยเปิดให้กับประเทศที่ยากจน
ค่ะ ให้เข้ามาได้
เพื่อที่
อืม
ประเทศที่ยากจนประเทศกำลังพัฒนาเนี่ยนะลืมตาอ้าปากมีเศรษฐกิจที่ดีขึ้น
ค่ะ
นะโลกโดยรวมก็จะได้พัฒนาไปร่วมกัน
ค่ะ
แต่หลักการหรือแนวคิดที่กำลังเกิดขึ้นตอนนี้เนี่ยกลับกลายเป็นสหรัฐเนี่ยกดดันทุกประเทศเลย โดยเฉพาะยิ่งแม้กระทั่งกับประเทศกำลังพัฒนาอย่างประเทศไทย
ค่ะ
นะครับซึ่งเราเนี่ยว่าง่ายความสามารถในการแข่งขันของสินค้าของเราเนี่ยมันก็จำกัดอยู่แล้ว
อืม
นะครับกลายเป็นว่าเจอแรงบีบนะให้ภาษีเป็นศูนย์นะเอาว่าเป็นศูนย์เลยแล้วกัน
อืม
นะกับสินค้าของสหรัฐ แต่กับการว่าแต่ว่าเราจะส่งสินค้าจากของเราเข้าสู่ตลาดสหรัฐอาจจะโดนเก็บภาษีสมมุติว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
อืม
อืม
นะลักษณะแบบนี้ ถ้าโลกเป็นอย่างนี้นะแล้วมันขยายวงไปกว้างๆโดยโดยหลักการแบบนี้เนี่ย เราจะยิ่งเห็นการเหลื่อมล้ำนะของมิติในเชิงเศรษฐกิจ ระหว่างประเทศที่รวยกับประเทศที่จนจนเนี่ย
อืม
ที่ห่างกว้างมากขึ้นในอนาคต
อืม
โลกมันจะไม่ไปในทิศทางเดียวกัน
อืม ค่ะ
นะที่จะต้องว่าง่ายเจริญเติบโตหรือเราใช้คำว่า common prosperity เหมือนที่จีนพยายามขายไอเดียนี้
อืม
นะครับว่าเออประเทศที่รวยแล้วก็เออเปิดตลาดนะให้ความช่วยเหลือพัฒนาเทคโนโลยีพัฒนาชุมชนก็จะเป็นโอกาสของประเทศกำลังพัฒนา นะครับที่จะเติบใหญ่ขึ้นมา
อืม ค่ะ ดร
และสิ่งหนึ่งที่ต้องไม่ลืมนะ
ค่ะ ค่ะ
เอ่อเวลาประเทศที่ยากจนเขามีปัญหาเนี่ย ปัญหาเหล่านี้ มันไม่ได้อยู่เฉพาะกับประเทศที่ยากจน นะว่าเป็นปัญหายาเสพติดปัญหาอาชญากรรมสังคมอะไรต่างๆมันก็ลุกลามหรือแม้กระแม้กระทั่งปัญหาความยากจนมันก็ขยายวงไปยังประเทศพัฒนาแล้วเช่นเดียวกัน
อืม
มันเท่ากับว่าเรากำลัง ขับเคลื่อนโลกไปในทิศทางที่ทำให้โลกเราเนี่ยมันมันไม่น่าอยู่
อืม
นะนะภายใต้หลักการแนวคิดนี้นะครับ
แต่จริง แต่จริงๆเราไม่ได้เป็นคนขับเคลื่อนนะ คำว่าเราเนี่ยคือสหรัฐกำลังบีบ กำลังสหรัฐกำลังทำให้นานาประเทศเนี่ย เฮ้ย แม้ว่าคุณจะเป็นประเทศที่จนอยู่หรือว่าฐานะไม่ได้ร่ำรวยเหมือนสหรัฐ แต่คุณต้องเปิดประเทศ เพื่อที่จะมีข้อต่อรองตรงนี้มาให้เปิดประเทศ เพื่อจะเอาสินค้าราคาของสหรัฐไม่เสียภาษีเข้าไป
อืม
มัน มันกำลังทำให้ ทำให้โอกาสของประเทศที่ไม่ได้ร่ำรวยเนี่ย มันโอกาสมันแคบลงแคบลงไหม
ครับครับผมผมใช้คำว่าเราเพื่อทำให้สหรัฐและประเทศที่มั่งคั่งร่ำรวยเนี่ยมีความรู้สึกว่าเฮ้ย เราเอ่อทุกๆประเทศเนี่ยมันต้องมองหรือจับมือร่วมกันเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน
ค่ะ อืม
นะมันมันถึงจะมองเป้าหมายของการพัฒนาโลกของเราเนี่ยไปในทิศทางเดียวกัน
อืมค่ะ
แต่แน่นอนกรอบกรอบของพวก เอฟ ที เอ พวกอะไรต่างๆเหล่านี้ของการเปิดเสรีเนี่ย มันก็มันก็เป็นประโยชน์ในตัวของมันเองในระดับหนึ่งเพียงแต่ไอ้สิ่งที่เรากำลังพูดเนี่ยอย่างนี้เราเราศูนย์เปอร์เซ็นต์ใช่ไหมแต่สินค้าเราเข้าสหรัฐโดน
อืม
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ย
อืม
มันมันอาจจะเหลื่อมๆกันอยู่
ค่ะ
นะแล้วก็ผิดกับหลักการเดิมที่ที่ผมเล่าเล่าให้ฟัง
ค่ะคือ
เพราะว่าถ้าเราเปิดเสรีเนี่ยแน่นอนมันก็ทำให้ ราคาสินค้าเพราะว่าภาษีหายไปถูกไหมฮะ ราคาสินค้าก็ลดต่ำลง
อืม
นะครับแข่งขันกันมากขึ้นผู้บริโภคก็มีทางเลือกมากขึ้นโดยเฉพาะยิ่งในมิติเชิงคุณภาพ
อืม อืม
นะครับหรือถ้าเราเปิดให้กับวันนี้เราสมมติว่าเราเปิดให้กับจีนเปิดให้กับอาเซียนนะ เราก็อาจจะมองได้ว่าเอ๊ะเมื่อไหร่ถ้าเราเปิดให้กับสหรัฐเช่นเดียวกัน นะตัวมิติของการลงทุน นะก็อาจจะกว้างขวางมากขึ้นเป็นประโยชน์มากขึ้นเพราะว่า
อื ม อืมอืม
ธุรกิจของสหรัฐและธุรกิจของจีนอย่างที่เราเห็นใช่ไหมธุรกิจจีนเข้ามาลงทุนในบ้านเราเยอะเลย เพราะว่าการเคลื่อนย้ายชิ้นส่วนอุปกรณ์เข้ามาบ้านเรามันสะดวกผลิตเป็น
ค่ะ
อืม
สินค้าสำเร็จรูปเสร็จปุ๊บก็ส่งไปต่างประเทศ
ค่ะ
กรณีอย่างนี้ก็อาจจะเกิดขึ้นกับสหรัฐเช่นเดียวกัน สหรัฐก็จะบอกเฮ้ยงั้น แทนที่จะดึงทุกทุกธุรกิจกลับไปผลิตในสหรัฐเอ๊ะประเทศไทยก็เป็นประเทศหนึ่งเนี่ยมีทักษะฝีมือดีมีเทคระดับเทคโนโลยีที่เหมาะนะประเทศก็น่าอยู่สมมตินะ
อืม
ก็เคลื่อนย้ายเข้ามาลงทุนในประเทศไทย ไทยก็อาจจะเป็นฐานการผลิตฐานรองรับการลงทุนและสำหรับเป็นอาจจะเติบใหญ่กลายเป็นฐานการผลิต
อืม อืม
เพื่อการส่งออกสำหรับทั้งจีนอาเซียน
ค่ะ
และก็สหรัฐ
อืม
รวมทั้งอาจจะประเทศอื่นๆก็ได้ไม่แน่นะเราเปิดให้กับสหรัฐขนาดนี้เนี่ยโทษโทษนะครับเหมือนกับเราก็ก็เอ่อเปลือยกายล่อนจ้อนแล้วก็เปิดให้กับทุกๆประเทศนะ
<chuckles> ค่ะ
นะเราก็จะเป็นประเทศที่ที่เปิดเสรีเพียงแต่ถ้าเราทำไอ้พวกนี้เร็ว
อืม ค่ะ
นะมันจะกระทบกับอุตสาหกรรมภายในประเทศค่อนข้างมาก
อืม นั่นสิ
ผู้ผลิตโดยเฉพาะยิ่ง เอส เอ็ม อี ยกตัวอย่าง
ค่ะ
โอ้โหทุกวันนี้ยังไม่เปิดเลยผมก็แย่แล้ว
อืม
อย่างที่คุณสร้อยฟ้าเกริ่นไปแค่เจอจีนอย่างเดียวเราก็เหนื่อยแล้ว
อืม ค่ะ
ถ้าต่อไปจะต้องเจอสหรัฐและประเทศอื่นๆสินค้าจากประเทศอื่นๆเข้ามาด้วย
อืม
ก็อาจจะทำให้ผู้ประกอบการเราเนี่ยปรับตัวไม่ทัน
อืม
นะนั่นหมายความว่าถ้ารัฐบาลจะเดินเกมนี้รัฐบาลต้องคิดเลยว่าเฮ้ยเราจะต้องมีกองทุนอะไรขึ้นมาสักอย่างหนึ่ง มีนโยบายและมาตรการในการส่งเสริมและพัฒนาความสามารถในการแข่งขันของผู้ประกอบการบ้านเราอย่างจริงจัง ต้องฝึกอบรมเขานะต้องลงทุนในโครงสร้างพื้นฐานสิ่งอำนวยความสะดวกต้องออกมาตรการที่จะดูแลผู้ประกอบการที่จะได้รับผลกระทบ นะ
อืม
จากการทะลักไหลนะเข้ามาของสินค้าต่างชาตินะที่เพิ่มมากขึ้นนะครับอันนี้ต้องทำควบคู่กันไป
อืม
นะครับ
คือที่ผ่านมาเนี่ยตั้งแต่เราทำข่าวมาเนี่ยเราเคยเจอเราเคยเห็นของการเจรจาแบบทวิภาคี
อืม
การเจรจา เอฟ ที เอ แต่ว่าการเจรจาการค้าเนี่ยดูเหมือนไม่เคยเห็นหนักหน่วงเท่ากับยุคทรัมป์นี่เลยอะ
อืม
แล้วพอเป็นยุคนี้เนี่ยมันทำให้เหมือนเหมือนที่ดรบอกอะมันเหมือนเราจะลั่นจ้อนอยู่แล้วอะ ประเทศเราก็ไม่ได้ร่ำรวยแต่เราต้องไปภาษีศูนย์กับเขาอย่างเงี้ย
ค่ะ
มันมันจะทำให้ผู้ประกอบการไทยเนี่ยได้รับหมายถึงผู้อุตสาหกรรม เอส เอ็ม อี ของไทยเนี่ยมันโดนแรงกระแทกที่แรงขึ้นได้ในอนาคตแค่ไหน
ครับเอ่อถ้าเปิดกว้างมากขึ้นขนาดนี้เนี่ยจะรุนแรงมากขึ้นแน่นอนอย่างที่บอกอะแค่เจอแค่สินค้าจีนนะทะลักเข้ามาแล้วไม่ใช่ว่าเอ่อสินค้าจีนเนี่ยค่อยๆเพิ่มนะค่อยๆเพิ่มขึ้นนะในบ้านเรานะครับเพราะว่าไอ้ตัวอัตราภาษีอากรนำเข้ามันก็ค่อยลดลงตามกรอบ เอฟ ที เอ ที่เราทำกับเอ่ออาเซียนนะอาเซียนในภาพรวมทำกับเอ่อเป็นเป็นบวกหกนะรวมรวมจีนรวมเกาหลีรวมญี่ปุ่นออสเตรเลียนิวซีแลนด์และอินเดียอะไรเงี้ยอันนั้นก็ลำดับขั้นมันก็ค่อยลดลงแต่ถ้ากรณีอย่างเงี้ยอยู่ดีๆประกาศแล้วเอาภาษีออกเอามาตรการกีดกันต่างๆออกผลกระทบจะรุนแรง
อืม อืม
มันอาจจะหมายถึงการเพิ่มของการขาดดุลการค้ายกตัวอย่างเราทุกวันนี้เนี่ยปีไหนเกินดุลเนี่ยเราโอ้โหดีใจแทบแย่เลย
<chuckles>
เพราะเดี๋ยวนี้หาจะปีหาสักปีหนึ่งที่จะเกินดุลเนี่ยยากขึ้นทุกทีนะก็อาจจะกลับมาขาดดุลเพราะมันอาจจะมีการนำเข้าเข้ามา
อืม
สะดวกคล่องตัวมากขึ้น
ค่ะ
หรือเลยไปจนถึงแม้กระทั่งรายได้ส่วนหนึ่งของภาครัฐเราเนี่ยก็มาจากภาษีศุลกากรนะแม้ว่ามันจะลดต่ำลงเพราะเดี๋ยวนี้อัตราภาษีมันลดลงไปเรื่อยๆถูกไหมแต่สิ่งหนึ่งที่เราจะต้องคิดต่อแล้วเราบอกว่าเอ๊ะถ้าเป็นอย่างนี้เนี่ยกรมศุลกากรบ้านเราเนี่ยมันจะไม่ใช่หน่วยงานหรือองค์กรเพื่อแสวงหารายได้จากภาษีละ
ค่ะ ค่ะ อืม
นะหลายๆประเทศเนี่ยเขาเริ่มปรับกรมศุลกากรของเขาสำนักงานศุลกากรของเขาไปเพื่อใช้ในมิติอื่นเพิ่มมากขึ้นเช่น
อืม
เอ๊ะภาระภาษีต่อไปคุณไม่ต้องไปตรวจอะไรเขามากคุณไม่ต้องไปดูแล้วดูแค่ว่าไม่ใช่สินค้าผิดกฎหมายนะให้มันตรงตามสินค้าเท่านั้นมันซึ่งมันใช้เครื่องเอ็กซเรย์ได้อะไรได้
อืม
แต่ต่อไปเนี่ยอาจจะต้องมาดูเรื่องของมาตรฐานสินค้ามากขึ้นดูเรื่องความปลอดภัยของสินค้าให้มากขึ้นซึ่งอันเนี้ยเขาจะผนวกนะเนื้องานของกรมศุลกากรในรูปแบบใหม่
อืม
นะที่รวมเอาสำนักงานมาตรฐานเอาอะไรต่างเข้าไว้ด้วยกันนะครับเพื่อการทำงานนะครับในการที่จะบริหารจัดการเรื่องการนำเข้าส่งออกให้มีประสิทธิภาพนะครับไม่ใช่เพื่อรายได้
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
นะจากภาษีอากรเหมือนเดิมครับอันนี้ก็ก็เป็นสิ่งที่เราจะต้องคิดควบคู่กันไปเช่นเดียวกัน
อื
ครับ
ม
ถ้ามองตัวการเจรจาต้องบอกว่าสิ่งที่เรากำลังพูดอยู่เนี่ยสหรัฐเรายังไม่ได้เห็นภาพชัดเจนของการไหลทะลักเข้ามาเพราะเรื่องของอัตราภาษีอยู่ระหว่างการเจรจาสินค้าจีนเราเห็นแล้วว่าเอ่อเข้ามาแล้วราคาถูกกว่าสินค้าไทยแน่นอนนะ
ครับ
ค่ะ
ก็เกิดการปรับผู้ประกอบการก็เห็นเห็นภาพแล้วถ้าเจอสหรัฐไปด้วยเนี่ยสินค้าที่พอจะมาซ้ำกับกับกับภาคธุรกิจ เอส เอ็ม อี ของไทยหนักๆเนี่ยอย่างเช่นอะไรบ้างคะ
กลุ่มที่เป็น ผมว่ากรณีของสินค้าสหรัฐนะ ที่จะมาซ้ำกับกลุ่มสินค้า เอส เอ็ม อี หรือ โอ ท็อป บ้านเราเนี่ยจะน้อย เพราะว่าสินค้าสหรัฐเนี่ยส่วนใหญ่จะมีแบรนด์มีคุณภาพสูง นะ
อืม
ถ้าไม่รวมสินค้าเกษตรกรรมและอาหารแปรรูปนะ ซึ่งจีนแล้วเขากรณีของสหรัฐเนี่ยเขาก็ไม่ได้ไม่ลงมาจับตลาดล่าง
อืม
นะเหมือนสินค้าหลายๆอย่างบ้านเรา
ค่ะ
ตรงนี้นะครับถามว่าชนเต็มไหมก็อาจจะชนเพียงส่วนหนึ่งมันอาจจะดึงตลาดของคนที่มีรายได้สูงของบ้านเราหรือรายได้ปานกลางสูงถึงบ้านเรา
อืม ค่ะ
หันไปซื้อสินค้าเพราะว่ากลายเป็นว่าสินค้าของสหรัฐก็จะมีราคาที่ถูกลงอยู่ฮะเพราะว่าไม่ต้องเจอภาษี
อืม ค่ะ
นะครับลักษณะตรงนี้ผมคิดว่าพวกอาหารแปรรูปนะจะเกิดขึ้น
อืม
สินค้าแฟชั่นบางรายการจะเกิดขึ้น นะครับโอเคยานยนต์ชิ้นส่วนนะซึ่งจริงๆแล้วเขาก็ย้ายฐานการผลิตมาอยู่บ้านเราในระดับหนึ่งจนกระทั่งวันดีคืนดียังย้ายไปอยู่ที่อื่นก็มีนะครับรวมทั้งสินค้าเกษตรกรรมซึ่งอันเนี้ยบ้านเราต้องการนะพวกข้าวโพดพวกถั่วเหลืองเนี่ยเราอยากได้อยู่แล้วนะส่วนใหญ่เราจะมีการกำหนด
อืม
ภาษีเนี่ยในโควต้ามันจะมีโควต้านะที่กำหนดไว้
ค่ะ
ภาษีเนี่ยค่อนข้างต่ำ นะครับอยู่แล้วแต่มันจะมีภาษีนอกโควต้าคือถ้าเกินกว่าโควต้าที่กำหนดไว้เนี่ยจะเก็บภาษีสูง
อืม
ซึ่งบางทีมันก็เป็นภาระกับอุตสาหกรรมที่ต้องการใช้พวกอาหารนะสินค้าเกษตรข้าวโพดถั่วเหลืองเหล่านี้เช่นไปเป็นอาหารสัตว์นะนี่อาจจะเป็นเหตุผลว่าทำไมเรื่องของ เนื้อปศุสัตว์อะไรต่างๆของบ้านเรามันมีราคาแพงเพราะว่าอาหารสัตว์มันแพงด้วยต้นทุน นะการนำเข้าที่สูงขึ้นถ้าตรงนี้ปลดล็อกบางทีบางอุตสาหกรรมอาจจะได้ประโยชน์
อืม
นะครับแต่ขณะเดียวกันที่สำคัญเลยครับ คุณสร้อยฟ้าแตะประเด็นนี้ นะน่าสนใจมันมีสองส่วนที่เกิดขึ้น
ค่ะ
วันนี้สำหรับผมเนี่ยมันไม่ค่อย ผมไม่อยากใช้คำว่ามันเป็นการเจรจาเลยนะ นะเพราะว่าเราเหมือนไม่ค่อยจะมีอำนาจในการต่อรอง
<chuckles> <chuckles>
นะครับมันเหมือนกับเราส่งผู้แทนไปรับคำสั่ง
ใช่ใช่
อื
<laughs>
นะ
ม
ข้อเรียกร้องของสหรัฐว่าอยากให้เราทำอะไร
อืม
นะครับขณะเดียวกันในส่วนของ เอส เอ็ม อี เนี่ยจริงๆแล้วตลอดเวลาหลายปีที่ผ่านมาเนี่ยตอนที่ยังไม่มีประเด็นพวกนี้เนี่ย เราก็พัฒนาความสามารถในการแข่งขันของเขาได้ค่อนข้างจำกัด
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วตอนนี้เนี่ยมันต้องถึงเวลาแล้วเอ๊ะถ้าเราทิศทางแนวโน้มเนี่ยเราจะต้องเปิดตลาดแบบนี้ในอนาคต ทำยังไงนะที่จะยกระดับพวกนี้อย่างจริงจังพัฒนาความสามารถในการแข่งขัน นะเพราะว่าเรากำลังพูดถึงการผลิตเพียงเพียงแค่การรักษาตลาดภายในประเทศนะ
อืม
นะเพราะว่ากำลังพูดถึงสินค้าจีนสินค้าสหรัฐเข้ามาตีตลาดบ้านเราถูกไหมฮะ
อืม
แต่ผมเนี่ยอยากเห็น สินค้าของกลุ่ม เอส เอ็ม อี เหล่านี้ นะครับออกไปตีตลาดโลกด้วย
อืม
นะไปตีตลาดต่างประเทศ เราจะได้มีรายได้คือถ้าเราแข่งในเวทีระหว่างประเทศได้เนี่ยตลาดภายในเราหกสิบกว่าล้านคนนั่นเอง ตลาดโลกมัน แปดพัน ล้านคน นะถ้ามันจะมีโอกาสสำหรับการที่จะไปเติบโตแล้วมีรายได้เยอะแยะจากตลาดต่างประเทศก็ไม่เป็นไรนะตลาดในประเทศก็เป็นส่วนหนึ่งนะใครอยากทำก็ทำนะทำแค่เป็นสปริงบอร์ดเป็นกระดานดีดในช่วงต้น
อืม
แต่ให้เขาไปบุกตลาดต่างประเทศในวงกว้างที่เพิ่มมากขึ้นอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ผมคิดว่ารัฐบาลและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องต้องคิด นะครับอย่าหวังเพียงแค่ผลิตให้เขาเอ่อรอดอยู่แค่นี้
อืม
นะเอ่อพอพอมีลมหายใจแต่ถ้าทำยังไงให้เขาแข็งแรง นะแล้วก็เติบใหญ่ไปวิ่งได้ในเวทีระหว่างประเทศอันนี้จะเป็นจะเป็นสิ่งที่สำคัญมากครับ
อืม คืออันนี้หน่วยงานภาครัฐเองเนาะ
อืม
ภาครัฐราชการก็คงจะต้อง ต้องช่วยกันน่ะต้องช่วยเพาะบ่มผู้ประกอบการแล้วก็สร้างความเข้มแข็งตรงนี้
อืม
ครับ ผมผมยกตัวอย่างเพิ่มอีกอันหนึ่งสร้อยฟ้าแตะตรงนี้เนี่ยน่าสนใจผมบอกว่าเอ้ยน่าจะต้องมีกองทุนมาดูแลเขา
ค่ะ
อืม
สมมติว่าเอ้ยต่อไปสินค้าเรานะจะต้องมีนวัตกรรมอะไรบางอย่าง เราต้องมีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์
อืม
ทำยังไงเราจะมี Innovative and Creative Fund นะ
ค่ะ
อืม
กองทุนเพื่อเพื่อเอ่อรังสรรค์นวัตกรรมและความคิดริเริ่มสร้างสรรค์สำหรับสินค้าบ้านเรา
อืม
ใช่ไหมอุตสาหฟ้าไปเมืองจีนใช่ไหมไปเซี่ยงไฮ้ไปเห็นสินค้าเขาเออทำไมเขาต่อยอดนะทางความคิดเรื่องพวกนี้
อืม
ค่ะ
อย่างเงี้ยเราก็เอาผู้เชี่ยวชาญมานะพอเขาได้โมเดลธุรกิจปุ๊บเอาละถ้าอย่างนั้นต้องการเงินทุนใช่ไหมคุณขอจากเอ่อว่าไปขอสินเชื่อจากสถาบันการเงินทั่วไปไม่ได้เอ๊ะขอจากกองทุนอย่างนี้
ค่ะ อา
นะครับกองทุนเหล่านี้ก็จะเป็นพื้นฐานให้เขานะด้วยต้นทุนที่ถูกหรืออาจจะให้ถือหุ้นนะเป็นผู้ร่วมทุนในส่วนหนึ่งแล้วก็เติบโตไปด้วยกันวันดีคืนดีพอ
ค่ะ
ปั้นจนกระทั่ง เอส เอ็ม อี เหล่านี้เติบใหญ่มากขึ้น
อืม
ทำกำไรมากขึ้นต่อเนื่อง
ค่ะ
นะเขาก็จะเข้าตลาดหลักทรัพย์ นะพวกเงินกองทุนก็ได้เงินกลับมาไงเพราะขายหุ้นแล้วตอนนั้นรวยแล้ว
อื ม นี่อาจจะเป็นอีกวิธีหนึ่งนะคะที่ที่เป็นโอกาสเป็นทางรอดหรือว่าจริงๆมันเป็นอะไรที่ต้องมีอยู่แล้วอะนะคะในในอนาคตแล้วก็เอ่อเชื่อว่าจริงๆคนไทยเราก็มีความสามารถแต่ว่าเบื้องหลังบ้านหรือว่าการต้องการ
ก็ได้เงินย้อนกลับมาได้ ครับ
support เรื่องของกองทุนอันนี้ก็สำคัญด้วยวันนี้เราได้ข้อมูลมากมายจากดรไพจิตรเดี๋ยวยังไงเจอกันอีกครั้งพุธหน้านะคะ
อืม วันนี้ขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ
ครับผม ดีครับสวัสดีครับ